สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอส ออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่ 1 เราเป็นฝั่งเดินก่อน แทรกมา 30 25 นะครับ สูตรของเราผมจะไม่พุ่งหัวนะครับ และผมก็จะไม่อุด 30 25 จัดไป มานี่ครับ ต่อขึ้นมา กินไป มานี่ ขึ้นไปครับ ต่อครับ ดักทางดีนะเขาไม่ขึ้น25มา18นะครับ <laughs> ผมยิ่งกลัวเขาขึ้นอยู่ ถ้าขึ้น15มา18เมื่อกี้นี้ผมเดินยากเลยนะ อาจจะไม่แพ้หรอกแต่ว่าทำให้เดินยากเลย แค่นี้ก็เดินยากแล้วครับ ไปเข้าฮอตครับผม เขาก็พยายามที่จะมา ขวางทางมาทางนี้ ให้เขาใช้ตัวนี้เข้าฮอต ไป หมากยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับยังเป๋ไปเป๋มาอยู่ ไม่รู้จะลงฝั่งไหนดี เข้าฮอตไม่ได้นะครับเข้าฮอตตายหมด เขาไม่เข้า ไปเลยครับ สู้กันยาวครับเกมนี้ สู้กันยาว ขึ้นไป ขึ้นไปเขาน่าจะมาหลบเข้าฮอตด้านหลังว่าแล้วนะครับ เราจับนี่ คือเราต้องการฆ่าฮอตเขาตัวหนึ่งก่อน เพื่อชิงความได้เปรียบเพราะว่าตัวที่สองที่จะไปเข้าฮอตของเราเร็วกว่าตัวที่สอง ของเขา ซึ่งตัวที่สองของเขายังอยู่ที่หมายเลขหนึ่งอยู่เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าฮอตเขาโดนฆ่าตัวหนึ่งเนี่ยเขาเสียเปรียบ ไปประมาณ 50% เลย นั่นแหละครับเขาจำเป็นต้องเดินเข้ากิน เราก็เดินย้อนไปที่เดิมเพื่อฆ่าฮอตนะครับ เรามาจุดประสงค์เราคืออยากฆ่าฮอต แล้วเราจะเข้าฮอตตัวที่สองเพื่อขึงตารางแล้วฆ่าฮอต ที่เหลือตัวหนึ่งของเขาให้โดยเร็วนะครับ เพื่อชัยชนะนะครับ ไปเข้าฮอตก่อน นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะครับฮอตหนีไม่ออกนะครับหนีไม่ได้ด้วย โยกไปทางหมายเลข5ก็ไม่ได้ เรียบร้อยครับกระดานนี้แพ้เราแล้ว แค่เราเข้าฮอตตัวที่สองก็เรียบร้อย เขาก็ฆ่าเลยครับไม่ต้องมีอะไรมากฆ่าเฉยๆนี่แหละ ขึ้นมา ขึ้นมาไหม อย่านะ <laughs> วิดีโอชุดที่แล้วก็ วิดีโออีกชุดหนึ่งซึ่งจะเผยแพร่อีกช่องหนึ่งนะ เจอผู้เล่นสองท่านนะครับคู่หนึ่งคู่สองหนีออกจากเกมที่สอง ทั้งสองท่านเลยครับ โอ้ผมก็เลยว่าวันนี้ทำบุญด้วยอะไรเนาะทำไมเจอแต่ แบบนี้ยังวะ มานี่ก็ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ เจอกับมาตรฐานนะครับกองโจรพบมาตรฐาน ขึ้นไป มาแล้วครับคู่แข่งกำลังคิดอยู่นะครับ ให้เวลาคู่แข่งนิดนึง มาตรฐานเจอกองโจรก็จะออกแนวซีเรียสนิดหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ ต่อดีไหมนี่ แยกตัวออกมาทรงนี้ต่อเลยดีกว่า แต่ผมจะไม่ต่อตัด2นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะกินไหนดีเอ่ย กิน2ดีกว่าตัวแรกว่าจะต่อ13 17แล้วก็ต่อตัด2ไม่เอานะครับ ผมเอาทรงนี้ดีกว่า เอาละครับ กระดานที่2เริ่มซีเรียสขึ้นมาแล้วไปครับ เอาละครับต่อเรานะครับ ต่อสะบัดออกมาตรงกลางกระดาน เรามีโอกาสได้เข้าฮอตแล้วครับ เราจะหลุดแล้วทีนี้16มีโอกาสไป20ได้แน่ๆ ไปครับ16ไป20ไปครับผม มานี่ ไปตานี้ เอาลงมาแล้ว กิน1ฟรีฟรี กินฟรีครับ เข้าฮอต ไปครับผม ก็เตรียมค่าฮอตแค่นั้นเองครับ ก็ชนะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากครับ กระดานนี้ 10 15 จบถ้าเขาเดินนี่ก็ แสดงว่าเขาปูทางเพื่อหนีฮอต เพื่อหนีเพื่อหนี ถ้าเขาปูทางเพื่อหนีแล้วเดินมาจับนี่เราก็ต้องเดิน ย้อนไปก่อน เพื่อที่จะฆ่าฮอตเหมือนเดิม ไม่ให้ฆ่านะครับไม่ให้ฆ่าไม่ให้ฆ่า ถ้าไม่ให้ฆ่าแบบนี้ ก็ ไปนี่ครับ ไปนี่ เรียบร้อยครับงานนี้ ให้กินหนึ่งฟรีๆเลย เอาละครับ เอาละครับ ขึ้นไปแล้ว คู่ที่สองนะครับผมคู่ที่สอง คู่แข่งก็น่าจะไม่พ้นมาตรฐาน น่าจะไม่พ้นมาตรฐานขึ้นไป กองโจรครับ กองโจรแบบเดิมนะครับงานนี้ ทรงดาวช่วงนี้ขอใช้ทรงดาวไปสักระยะ ทรงดาวไปสักระยะ ขึ้นไป เอาแล้วบีบขึ้นมาทรงนี้ มีอยู่ตาเดียวครับงานนี้ คือขึ้นไป <laughs> คือขึ้นไป หนีออกมาทรงนี้ จำต้องต่อแบบเดิม เหมือนกระดานที่แล้วนะครับ ต่อแบบเดิมนี่แหละ ขึ้นไป อันนี้คนละคนนะครับ อันนี้คนละคนนะ แต่เดิน ติดรูปเหมือนกันนะครับเดินติดรูปเหมือนกัน นะครับไป ดูซิคนนี้เขาจะแก้ยังไง ขึ้นเป็นสามเรียงฝั่งนี้บีบขึ้นไป25 21ไหมนั่นแหละ ตามสเต็ปต้องเดินทรงนี้10 10 14 10ไป14มันไม่มีตัวเดินรอเพื่อต่อไม่มีนะครับ น่าจะได้อุด น่าจะได้เดิน27 23นั่นแหละครับ พออุดเราก็ลงไปเข้าฮอต ตรงนี้เราสะดวกในการเดินมากกว่าเขาแล้ว เขาเหลือตัวเดินตัวเดียว ที่ไม่โดนกินนะก็คือ32ไป28นั่นแหละครับเหลือตัวเดียว เราก็หนีไปเข้าฮอต แบบใจเย็นเลย เอ้าต่อให้เรากินมีลูกเล่นอะไรเหรอ อ๋อเพื่อที่จะ ค้ำต่อ2นะครับเนี่ยค้ำตัวนี้ เพราะเราไปรองท้ายเขาให้พอดี เข้าฮอตตานี้ เอาเดินให้กิน อ๋อปล่อยจอยแล้วครับแกยอมแพ้ไปแล้วไป เขายอมแพ้แล้วแหละโอเคครับ ไม่มีอะไรก็เหมือนว่าดูแล้วมันไม่คุ้มนะครับ แกก็เลยปล่อยจอยเลย เราเดินก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป แทรกมาก็30 25นะครับ ไปนี่ เอ้าลืมเดินไปกักไว้ก่อนนะครับ โอ้โชคดีไว้ โชคดีที่เขาไม่พุ่งขึ้นมา10 15เร็ว โชคดีโชคดี ต่อไหม10 15ส่วนใหญ่จะต่อนะครับเห็นตรงนี้ ส่วนใหญ่จะต่อ เอาละครับต่อ ขึ้นไป ไปครับ ส่วนใหญ่จะต่อ หนีออกไป 15 18แทรก นั่นแหละครับ หนีไปถ้ามาหมายเลข23โดนร่มนะเห็นไหมครับ ถ้าเขาเดิน18มา23จะโดนร่ม เราจะเดิน31 26แล้วก็24 20นะครับนั่นแหละครับเขาน่าจะเห็นนะครับคู่แข่งน่าจะเห็นร่มแต้มนี้ ก็เลยไม่เดินมา23พยายามมองร่มบ่อยๆนะครับฝึกมองแต้มร่ม จะได้ พอเห็นแล้วจะได้ใช้โอกาสนั้นเป็นโอกาสทองในการ พลิกเกมชนะได้นะครับ ถ้าใครทิ้งร่มเป็นบ่อยๆนี้ได้เปรียบคู่แข่งนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแหละ ทิ้งร่มเป็นเนี่ย เสน่ห์ของหมากฮอสก็คือทิ้งร่มนี่แหละครับ เสน่ห์ของหมากฮอสก็คือทิ้งร่ม จับกินสอง ขึ้นไปนี่ มานี่ หนี จับกินสาม โอ้ปล่อยจอยครับ คู่แข่งปล่อยจอย ขอบคุณครับ ไปครับ คู่ที่สามนะครับ แทรกก็ทำเช่นเดิมนะครับทำเช่นเดิม มานี่ มานี่ครับ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ไปทางนี้ครับ ขึ้นไป ถ้าเขากิน 16 20 เราจะ 22 18 เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้สิ เพราะว่าเราจะกินคืนอีกทีหนึ่งเขากิน2ได้ ไม่เอา ไม่เอา ถ้าเขา 16 20 เราจะเดิน 22 17 ดีกว่านะครับ ถ้า 22 18 แพ้นะครับ 22 17 ดีกว่า กินไปตกหมายเลข1มันจะไม่มีตัวกินย้อนมาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเรากินไปตกหมายเลข2เราจะได้กินมาตก11เขาก็จะเข้าฮอตได้นะครับ โอเค เรากิน2ถ้างั้นนะครับ เขาไม่กล้าเข้าเหมือนกัน มานี่ ไปครับ เอาละครับ คู่แข่งปล่อย ให้เรากิน แล้วจะเดินไหนเนาะ 11 15 นี่ไม่คุ้มนะครับ 11 15 ไม่คุ้ม เราลงไปเข้าฮอตเลย อาจจะเดิน 14 18 ก็เป็นได้นั่นแหละครับ ขึ้นนี่ นั่นแหละครับ คู่แข่งยอมแพ้นะครับ มาครับ กระดานสุดท้ายสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชม เป็นอย่างยิ่งนะครับ น่าจะเป็น3ตัวเรียงไม่เอ่ย ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ กองโจรไปเลย เป็นอีปุ้มนะครับ ต่อไหม23 19ไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อไม่ต่อ มาแล้ว เข้ากิน ถ้าเดินหนีเราก็จะเข้าฮอต ไม่หนีนะครับคู่แข่งต่อ 10 15ไปเลยต่อ พังแผนไปเลยนะครับ ขึ้นไป มานี่ก็ ต่อไว้ ต่อไป ขึ้นมานี่ ไปครับ ไปนี่ ขึ้นไปครับ โอ้มานี่มานี่ ไปเลย อุดไว้ก่อน แพ้แล้วครับแพ้เราแล้วนะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เรียบร้อย โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ